ครับก็ถ่ายทำภาพ บรรยากาศ ของช้างที่เพนียดช้างกลางนครศรีอยุธยา ให้พี่น้องได้เห็นนะครับ ก็มีการไลฟ์สดด้วยแล้วก็ มีการถ่ายทำคลิปด้วยพี่น้องนะครับ พี่น้องที่ชอบไลฟ์สดก็เข้ามาชมได้นะครับ ส่วนพี่น้องที่ชอบชมคลิป เดี๋ยวก็ไปขึ้นคลิปตัดต่อให้ได้ชมกันนะครับ ช้างนี่เขามีสัมผัสพิเศษนะพี่น้อง นะครับ แค่ มีเขาเรียกว่าสิ่งของบางอย่างไปแตะที่เท้าเขารู้เลยนะครับ ว่าเป็นอาหาร เมื่อสักครู่นะครับ ก็มี แตงกลิ้งไปถูก ข้อเท้านิดนึงนะครับ จากนั้นเขาก็หยิบเอาเลย
น้องร้อนแม่น้องร้อน
รางวัลที่หนึ่งอยู่ที่ไหนนะ นี่อยู่ในนี้ใช่ไหม พี่น้องที่เดินทางมาถึงอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมรางวัลที่หนึ่งอยู่ในแผงนี้ว่าอย่างนั้นพี่น้อง นี่ คนขายสวมหมวกใบตาลนี่ อย่าลืมอย่าลืมรางวัลที่หนึ่งอยู่นี่ว่าอย่างนั้น
มาเลย โอ้72มีแต่77แล้วก็71วันเกิด น้องแฝดกัน เลข7 7 7 7 7มี ใช่
โอ้เอาแล้วจะขี่ช้างแล้วจะขี่ช้างแล้วไม่ยอมแล้ว วิ่งเข้าหาช้างเลย เอาละ เอาแล้วพี่น้อง นะครับสงสัยอยากจะเอาช้างกลับบ้านแล้วเนี่ยนี่มานี่มานี่มาใกล้ๆนี่ ยื่นพ่อเดี๋ยวลุงสัมภาษณ์หน่อย อยากจะได้ช้างกลับบ้านใช่ไหม อยากเลี้ยงไหวไหม แต่โอ้โหค่าใช้จ่ายค่าอาหารนี่แต่ละวันนี่หลายพันนะ คุณแม่รวยหรือยัง <laughs> โอ้น่ารักอ่ะลุงยกให้ไปเอาเลยอุ้มไหวเปล่า อุ้มไม่ไหวโอ้น่ารักมากพี่น้อง ลุงเหรอลุงก็ยกไม่ไหวอะสิ แล้วตัวเองยกไหวไหม วันนี้ก็ยกไม่ไหวป้าก็ยกไม่ไหว แล้วหนูยกอ้าวไปดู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 เห็นไหมดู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 โอ้นั่งแล้วนั่งแล้วเห็นไหมเห็นไหม นั่งแล้วไปดูแล้วไปดูแล้วไปดูแล้ว โอ้ นะครับโอ้ไม่ดูไม่ได้แล้วพี่น้องไม่ดูไม่ได้แล้ว ไม่ดูไม่ได้แล้วพี่น้องโอ้โห
เปาเปาเข้าไปอย่า
โอ้ยน่ารักมากน่ารักมากพี่น้อง โอ้ยเอาผู้ชายเข้าไปบ้างเอาผู้ชายบ้างเอา อันนี้ คนนี้เขาอยากได้ช้างไปเลี้ยงไว้อย่างนั้นรักมากไว้อย่างนั้น โอ้ยสุดยอด โอ้ ก็ โอ้สุดยอดมากนะครับ นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักน่ารักนะครับ เอาให้อาหารก่อนให้อาหารก่อนเข้าไปก็ได้เอา
บ๊ายบายค่ะ
bye bye เร็ว bye bye เอา bye bye อ่ะ โอ้นะครับ โอ้เป็นภาพที่น่ารักนะครับเป็นภาพที่น่ารักมาก ให้ช้างด้วยให้ช้างด้วยเอา กินก่อน
อย่าเพิ่งไปถ่ายรูปก่อน ไปถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวให้ เดี๋ยว แบงค์เดี๋ยวไปซื้อบัว หันหน้ามาเนี่ย หันหน้าไป หันหน้า
หันหน้ามาทางนี้เร็ว
หันหน้า
บอกเอาของดีๆให้ด่าซะแล้วอันนี้
กลัวกลัว
กลัว
หอมยังกลัวเลยเกี้ย
นั่นนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่น่ารักนะครับพี่น้องนะครับ เอาให้ลูกเอาให้อย่ายื้อ อีกลูกหนึ่ง ครับก็เป็นบรรยากาศเป็นภาพที่น่ารักน่ารักนะครับ ลูกแล้วพี่น้อง
ตูดใหญ่